สวัสดี เช้าวันที่ 1 เมษา พ.ศ. 2564 จ้า ที่บ้านสวนชัยนาฟาร์ม วันนี้เรามาทักทายกันตอนเช้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อันนี้ไม่สนใจเลย สวัสดีจ้าอดีสวัสดีหนู หนูชื่ออะไรครับ ฮะ หนูชื่ออะไร หนีหันมาคุยกันหน่อยสิ ชื่ออะไรลูกอะไรเหรอฮะหนูชื่ออะไรลูก หนูชื่อมารวย แล้วนี่ล่ะ หนูชื่ออะไร วุ้นเส้น วุ้นเส้น หนูทำอะไรลูก หนูเฝ้าอะไรอยู่ ฮะ หนูอยากคุยกับเป็ดกับห่านใช่ไหมลูก หนูเฝ้าขนาดเนี้ย หนูอยากคุยกับเขาใช่ไหม ใช่ไหมวุ้นเส้น โอเค เดี๋ยวเราไปดู น้องแตงกวากับน้องแตงโมกันค่ะ อ้าว ก่อนจะถึงน้องแตงกวา น้องแตงโม มาดูก่อน เนี่ยใครเนี่ย ดูซิใครเนี่ย ใครเนี่ย นี่ใครอ่ะ ใครเนี่ย ใครเนี่ย ถุงทอง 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 หนูมาทำอะไรตรงนี้ลูก หนูก็เฝ้าใช่ไหมลูก หนูเฝ้าแตงกวากับแตงโมอยู่ใช่ไหมลูก อ๋อ หนูมาทำอะไรลูก ทำไมหนูเฝ้ากันขนาดนี้ลูก ตกลงหนูเฝ้าเพื่ออะไรลูก หนูคิดว่าเขาเป็นอาหารหนูเหรอจ๊ะ โอเค มา เรามาดูกัน นั่น นั่น จ้องกันใหญ่เลย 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 อุ้ย อุ้ย เขากลัว เขากลัวอะไรอ่ะ เขากลัวใครเนี่ย ฮะ เขากลัวใครเนี่ย เขากลัวใครเนี่ย ฮะ ฮะ ตกลงเขากลัวใครเนี่ย นั่นค่ะ เห็นไหม เห็นไหม มีใครอยู่บ้าง แตงกวา แตงโม แตงกวา แตงโม อยู่ไหนลูก มองไม่เห็นเลย โอเค วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ร้องใหญ่เลย สวัสดีจ้า บ๊ายบาย